ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเลยค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านว่าเจ๊กปุ๊ย
เจ๊กปุ๊ยนะคะร้านข้าวแกงในตำนานย่านเยาวราชนะคะถนนมังกรนะคะมาประมาณบ่าย 3ต้องแวะมากินให้ได้เลยนะคะห้ามพลาดเลยใช่เพราะ
เก้าอี้แดงๆ เปิดมาแล้ว70 ปี
ตั้ง70 ปีนี่เมนูเด็ดเลยคืออะไร
เมนูเด็ดต้องเป็นแกงกะหรี่
หมูและเนื้อ
แล้วก็เนื้อใครชอบกินกินได้2 อย่างเลยนะเดี๋ยวเราจะเรียกสั่งพี่ครับกินอะไรเจอเลยครับ
เอา
มีกะหรี่หมูกะหรี่เนื้อ
กะหรี่หมูกุนเชียง แล้วก็ขนมจีนแกงหวานไข่
ชอบแกงกะหรี่นะ ถามพี่เจ๊ก่อน
เนื้อเชียงหมูเชียงหมูไก่ไก่ไก่แค่นี้นะครับ
อ่ะ
หิวหิวหิวอ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านเอา เมนูเด็ดของเราคือแกงกะหรี่หมูกับกุนเชียงนะครับมันต้องกินคู่กัน
เอาสำเนียงเขาด้วยดิ
ถึงจะเข้ากุนเชียง
กุนเชียงกุนเชียง
กุนเชียง ดูสิน่ากินไหม
เวลากินเขาบอกว่าให้ใส่พริกสดค่ะ
ใส่พริกสดโรยลงไปนะครับ
น้ำส้มสายชูด้วย
น้ำส้มสายชูด้วย ใส่แล้วก็ใส่
ซีอิ๊วดำนิดนึง
สีดำนิดนึง
อย่าเยอะอย่าเยอะ
พอไหมครับพี่โรยไปอีกนี่พี่บอกลูกขั้นตอนโอเคครับ
พริก โอเคครับพอแล้วครับ
พอแล้วคลุกให้เข้ากันเลยนะ
น่ากินเนาะ
นะ
น่ากินอ่ะ
นะ
ไม่เห็นพริกเลยอ่ะ กินต้องมีพริกด้วยดิ
นี่มันอยู่ข้างใน
อร่อยไหม อร่อยมาก
รสชาติมันจะจัดขึ้นแล้วก็ได้ความเปรี้ยวขึ้นมาอีกหน่อยนึงความหวานเพิ่มขึ้นมาอีก พริกชี้ฟ้าเนี่ยมันจะออกแบบว่าไม่ได้เผ็ดมาก มันจะเผ็ดแบบละมุนละมุนกำลังดีไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดแซ่บมากครับ
ไม่ได้มีแค่นี้ในร้านนะคะมีอีกหลายเมนูอย่างในมือเนี้ยก็เป็นแกงเขียวหวานไก่ขนมจีนก็มีนะคะแล้วเมื่อกี้ที่ไปแอบชั่วโมงมานะก็มีทั้งผัดซี่โครงหมูหมูหวานผัดกะเพราอะไรค่ะมีเยอะมาก
เปลี่ยนจาก
เราไปกิน
เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูนะครับว่าแกงอะไรอยู่นะ โอ้ นี่แกงไม่ใช่น้อยนะครับ4 หม้อเลยครับ
อันนี้ค่ะ
เจ๊เฉียนะเนี่ยเป็นคนแกงคนเดียวเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเวลานี้68
68แล้วนะโอ้โหยังแกงเลยนะครับโอ้โหนี่แกงแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้า จ้า แกงให้อายุ13
13 โอ้อยู่หน้าเตามาตลอดที่ดูสิเนี่ยนี่แกงอะไรครับ
จ้า อันนี้เขียวไอ้พริกแกงเขียวหวานให้ลงแกง
คือแกงเขียวหวานแล้วก็เคี่ยวแกงก่อน
ค่ะต้องเคี่ยวไว้ก่อนใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะใส่เนื้ออะไรก็แล้วแต่จะใส่
เดี๋ยวใส่หม้อกะทิใส่ไว้ในหม้อแล้วก็มาตักใส่
อ๋อ นี่นะครับต้นตำรับรุ่นสองนะครับ
จากรุ่นสองค่ะ
ไปนะฮะรุ่นสอง พริกแกงคั่วเองใส่อะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใส่หอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เราก็เอามา
บดต้องบดเพราะใช้เยอะตำไม่ไหวตำไม่ไหวเขา
บด เอามาบดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วต้องมาคั่ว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 น้ำมันอีกมาเคี่ยวเคี่ยวจนมันแห้ง
โอ้โหมานี่ตามเข้ามาเดี๋ยวไม่หาว่าไม่กินนี่เครื่องแกงกะหรี่
แกงกะหรี่ ใช่ค่ะ
มันถึงจะได้หอมขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราต้องใช่เอากะทิกับฟักใส่ตั้งเตาก่อนเดือดค่อยใส่ผงกะหรี่ก็ใส่พริกสองอย่างนี้พร้อมแล้วก็เทหมูอะไรลงไป
แกงที่กี่โลเนี่ย
แกงที่หม้อหนึ่งต่อหมู6 โล
มีอะไรถามไหม
เยอะหมู5 หม้อแกงไก่5 หม้อลูกชิ้น5 หม้อ
เนี่ยเรามาถึงก้นครัวนะครับเราได้อะไรไปเยอะเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่เก่าแก่มากร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่อร่อยมากนะครับร้านนี้เดี๋ยวเราไปหักของร้านดีกว่าร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างวัดเล่งเน่ยยี่ครับผม
ทางวัดเล่งเน่ยยี่นะครับก่อนถึงวัดเล่งเน่ยยี่
ใช่ครับ
ถ้าเรามาจากไหนเรามาจาก
มาจากสี่แยกเสือป่าครับ
แยกเสียป่านะครับตรงไปเรื่อยจะเจอถนนมังกร
ใช่ครับอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือเลยเดี๋ยวเข้ามาจะโทรสั่งก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เบอร์อะไรครับ
มีนามบัตรให้แล้วครับ เนี่ยครับ
นามบัตรนะครับเบอร์โทร 0818547110 นะครับชื่อนัทนะครับโทรติดต่อเขาจะไปส่งถึงบ้านเลยนะครับเขาไปเก็บตังค์กันเองต่างหากนะครับ